สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับ เบอร์โทรศัพท์ 0872321139 นะครับ ก็วันนี้ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับ เช้าๆมาก็จิบชาร้อนๆชาจากฟ้าทลายโจรกับกระชายนะครับ ก็เพื่อป้องกัน โควิดนะครับ เราอยู่ในยุคที่ต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ต่อสู้กับโรคร้ายที่มองไม่เห็นนะครับ ก็ทั่วโลกเลยครับมันต้องป้องกันนะครับ แล้วก็ข่าวว่าสายพันธุ์เปรูก็จะเข้ามานะครับ สายพันธุ์เปรูยิ่งร้ายแรงกว่าเดลต้าเป็น10 เท่านะครับ มันก็จะมีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องป้องกันเนาะ เราก็จะคิดเสมอว่าเราติดนะครับ เราเป็นนะครับ เราจะได้ประพฤติตนทำตนเหมือนที่คนอื่นที่เขาติดโควิด เขาเป็นโควิดนะครับ จะได้ช่วยกันป้องกันนะครับ การเดินทางถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนนะครับ ไร่อรหันต์และอยู่บ้านกุดปลายเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชกับเช้าๆบรรยากาศเย็นๆนะครับ6 โมงเช้านะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็มีรักแฟนเพลงที่รอข้าวโพดหวานแดงราชินีทับทิมสยามรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับข้าวโพดหวานแดงราชินี ทับทิมสยามนะครับ ก็กำลังปลูกกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะขึ้นสวยงามแล้วครับข้าวโพดเนาะ ก็เรื่องราวของไร่อรหันต์นะครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงก็ยังเดินตามรอยเท้าพ่อยึด หลักศาสตร์พระราชานะครับ ก้าวต่อที่พ่อเดินนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เราทำอยู่นะครับ มันตอบโจทย์แล้วนะครับ หลายคนมองเห็นนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจคำว่าพอเพียงอย่างที่พระองค์ท่านบอกนะครับ ท่านจะมีมากมีหรูหราก็ได้แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ย้ำต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับคำว่าพอเพียง หลายคนเข้าใจว่าคำว่าพอเพียงต้องอยู่กระต๊อบน้อย ปลูกพืชผักกินเองเฉยๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคำว่าพอถ้าคนเราพอในสิ่งที่ต้องการก็จะมีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็จะเบียดเบียนคนอื่นน้อยลงคำว่าพอพระองค์ท่านย้ำนะครับคำว่าพออาจมีมากหรือมีหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับนั่นคือนิยามของคำว่าพอเพียงนะครับเนาะ ก็ หลายคนกำลังก้าวสู่เรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็กำลังใครมีที่ก็เริ่มทำได้แหละครับ เพราะว่าเห็นไหมครับยุคนี้นะครับ ยุคที่โควิดเข้ามา ยุคที่ต้องทำงานที่บ้านไปไหนไม่ได้นะครับ เป็นยุคที่มันจะเป็นแบบนี้อีกนานและไปเรื่อยๆนะครับ พอ work from home ปุ๊บแน่นอนครับ เรื่องราวองค์กรต่างๆ หน่วยงานต่างๆ บริษัทต่างๆ โรงงานต่างๆ ก็เริ่มมีผู้ติดโควิดเยอะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยปิดตัวลง เพราะว่าไม่ไหวนะครับ มันระบาดหนักนะครับ เรื่องของ material ต่างๆ คือโรงงานต่างๆ องค์กรต่างๆก็จะเชื่อมโยงกันหมดทั้งประเทศทั้งโลกใช่ไหมครับถ้าจุดหนึ่งติดจุดหนึ่งไปไม่ได้มันก็จะกระทบกระเทือนเป็นห่วงโซ่อีกจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายโรงงานนะครับเริ่มมีผู้ติดเยอะแล้วนะครับหลายองค์กรนะครับมีผู้ติดเยอะแล้วนะครับแล้วก็ต้อง work from home สุดท้ายมาคนติดเยอะเข้าเยอะเข้าโรงงานก็จะแบกรับ ต้นทุนไม่ไหวสุดท้ายก็จะมี early retire มีการให้ออกตอนนี้ work from home อยู่อนาคตก็จะได้ work from home ถาวรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคือคำตอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็สังเกตเนาะหลายๆสวนหลายๆคนที่ทำสวนทำไร่ทำเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่มีกินในไร่ในสวนในเลือกนาไร่สวนของตัวเองนะครับ เขาก็จะไม่กระทบกระเทือนเรื่องราวโควิดที่มันเกิดขึ้นนะครับกระทบกระเทือนแต่อาจจะน้อยหน่อยนะครับหมายถึงเรื่องของข้าวปลาอาหารนะเขาก็จะมีอยู่มีกินนะครับมีผักมีข้าวมีปลามีอาหารไว้กินได้ตลอดเวลาช่วยเหลือแบ่งปันกันเหมือนที่เราทำอยู่เหมือนที่เราแบ่งปันอยู่นะครับแต่ถ้าเราตื่นมาซื้อตื่นมาซื้อตื่นมาซื้อจะไปซื้อที่ไหนล่ะจะไปซื้อกับใครล่ะ ใช่ไหมครับราคาก็จะสูงขึ้นแพงขึ้นเพราะนั้นการกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าการย้อนกลับไปสู่เรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านร.9สั่งสอนเรามานั่นคือเรื่องจริงนะครับเสาเข็มของประเทศไทยคือเศรษฐกิจพอเพียงเห็นไหมครับพระองค์ท่านพูดมานมนานมากเลยตั้งแต่2517นะครับจะ50 ปีแล้วนะครับเรื่องราวที่พระองค์ท่านสอนมาแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนอกสนใจเพิ่งมาสนใจพีคสุดก็ช่วงที่พระองค์ท่านไม่อยู่แล้วนะครับจากเราไปคนก็มาสนใจเรื่องราวศาสตร์พระราชาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก่อเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิพอเพียงทุกคนต้องย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับหลายคนกำลังทยอยกลับไปรักษาตัวที่บ้านไปอยู่บ้านก็หลังจากฟื้นขึ้นมาก็กลับมาที่เดิมก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวสิทธิพอเพียงนี่แหละนะครับคือคำตอบทีนี้ไร่อรหันต์แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในการแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์เรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่ ปกติเราจะมีฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับที่นี่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายมีน้ำชากาแฟขนมนมเนยให้ขบเคี้ยวให้กินระหว่างอบรมด้วยนะครับบางครั้งบางฤดูกาล บางช่วงอบรมก็จะมีข้าวฟรีด้วยนะครับ บางครั้งก็เป็นข้าวกล่องซื้อกันคนละ 35-40 บาทนะครับก็แล้วแต่ช่วงปันไปเนาะทีนี้มันปัญหาโควิดนะครับพอปัญหาโควิดปุ๊บเราก็ปิดสวนนะครับแม้กระทั่งผลผลิตผลพลอยได้ในสวนนะครับไม้ป่าน่าปลูกไม้แปลกน่าปลูกผลไม้รากไม้ต่างๆนะครับเราก็ส่งทางออนไลน์นะครับปิดสวนอยู่ตอนนี้ปิดถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับก็มิตรรักแฟนเพลงก็โทรเข้ามาเยอะมากเมื่อไหร่พี่ปาจะเปิดอบรมนะครับทุกวันเสาร์มีอีกเมื่อไหร่นะครับหลังโควิดส่างซาก็ไม่มีก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราก็เพาะชำติดตาต่อกิ่งตอนกิ่งแบ่งปันพืชพันธุ์ต่างๆให้หน่วยงานให้องค์กรที่จะเอาไปต่อต้านไปสู้กับโควิดอยู่นะครับเนาะเพราะนั้นถ้า เรากลับบ้านนะครับหลายคนแน่นอนเร็วๆนี้มัน Early Retire เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหลายคนได้ออกจากงานอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครมาจากชนบทนะครับก็กลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับเราเติบโตมาเพราะอะไรเราเติบโตมาอย่างไรเราเติบโตมาจากอะไรนะครับกุ้งฝอยหอยขมหมูปูนาแมงดาปลาไหลกบเขียดพวกนี้นะครับนั้นพวกเราก็จะย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าใครค้นพบใครเจออาหารใครสร้างอาหารไว้ได้เร็วคนนั้นก็จะพบกับความมั่นคงทางอาหารนะครับเพราะฉะนั้นอาหารคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราอยู่ได้เพราะอาหารเนาะเราไม่ได้อยู่ได้เพราะปัจจัยอื่นนะครับเอาหลักๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ทำเกษตรคนก็จะย้อนกลับไปสู่การทำเกษตรการทำเกษตรมันต้องเป็นศาสตร์ มันถึงเรียกว่าเกษตรศาสตร์ศาสตร์แปลว่าความรู้ทำเกษตรต้องมีความรู้ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อน หลายคนกลับไปทำเกษตรหลายคนกลับไปสู่บ้านนะครับแล้วก็ไปทำโดยที่อาศัยอาจารย์ยูอาจารย์กู Google YouTube ผม Google YouTube ผมให้แค่ครึ่งหนึ่งครับ 50% นะครับงั้นแนวคิดผมก็คือใครที่อยากเรียนรู้นะครับพยายามไป คือตอนนี้มันไปไม่ได้เนาะเข้าใจนะครับแต่พยายามเรียนรู้กับ ประสบการณ์จริงที่เขาทำจริงหมายความว่าคนที่มีเลือกสวนไร่นาจริงๆนะครับเนาะคนที่ทำ YouTube ถามเขาหน่อยว่าเลือกสวนไร่นาเขาอยู่ไหนนะครับเนาะเพราะฉะนั้น เขาจะได้ประสบการณ์เขาจะได้แบ่งปันประสบการณ์ที่แท้จริงถ่ายทอดให้กับเราได้นะครับเนาะก็ ส่วนของไร่อรหันต์ฟรีอบรมทุกวันเสาร์รอก่อนนะครับก็ เราก็แชร์กันทาง YouTube ช่องไร่อรหันต์สไตล์ไร่อรหันต์สไตล์มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเข้าไปแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันหรือไร่อรหันต์เฉยๆเนี่ยก็จะมีพวกนักข่าวเอาไปลงนะครับพิมพ์คำว่าไร่อรหันต์ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแต่จะเป็นทีมงานนักข่าวเอาไปลงถ้า YouTube ช่องเราคือไร่อรหันต์สไตล์มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายนะครับแล้วก็แชร์แบ่งปันประสบการณ์กันก็ต้องขออภัยอย่างแรงนะตอนนี้เราปิดสวนอยู่นะครับเพราะว่าปัญหาโควิดหลายคนมาเมื่อวานก็วันอาทิตย์หลายคนเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมแต่ได้ชมแค่ขับรถผ่านเฉยๆเพราะว่าเราปิดสวนอยู่นะครับเนาะต้อง save ตัวเองนะครับหลายคนบอกผมฉีดมา2เข็มแล้วจะฉีด2เข็ม3เข็มก็ตอนนี้ขอปิดสวนอยู่นะครับเนาะ การฉีดมันทำให้เราตายช้าลงนะครับไม่ได้บอกว่าจะไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ขออีกนิดนึงนะครับโควิดสั่งซาแล้วก็จะเปิดฟรีอบรมเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ศึกษาทาง YouTube ทาง ช่องออนไลน์ต่างๆไปก่อนนะครับไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกผักสวนครัวต่างๆพืชผักผลไม้ต่างๆเรายังขายทางออนไลน์อยู่ปกติทุกวันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่สวนตลอดนะครับอยู่สวนตลอดก็ เพาะชำติดตาต่อกิ่งตอนกิ่งตอนนี้กำลังทำลุยกันทำแหลกลานเลยนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆของเราเนาะนะครับก็ขอให้ทุกคนอยู่กับ สถานการณ์ปัจจุบันด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังทำชานะครับ กำลังทำชา คือน้ำสมุนไพรมันทำมานานแล้วแหละนะครับ แต่น้ำสมุนไพรมันต้องอยู่ในความเย็น มันเลยส่งทางออนไลน์ยากนะครับ งั้นเราก็จะทำชาในรูปแห้งนะครับ แล้วก็ไปชงกินเหมือนที่ผมชงอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นชาฟ้าทะลายโจรผสมกับชา กระชายนะครับ ก็ ป้องกันโควิดได้ทุกเช้า เช้าละแก้ว นะครับ เที่ยงแก้ว เช้าแก้วบ่ายแก้วนะครับ แล้วก็สำคัญคือต้องออกกำลังกายทุกเย็นนะครับ ข้าวโพดสวยๆ งามๆ นะครับ แดงราชินีทับทิมสยาม รอสักครู่นะครับ เนาะ ก็หลากหลายเรื่องราวที่ไร่อรหันต์นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังโควิดส่างซาเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ คนที่ติดก็ทนๆ เอาหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าปิดสวนนะครับ ย้ำมากๆ เลยเรื่องปิดสวนนี่ครับ ติดต่อพี่ปาไร่อรหันต์ทางไหนได้ 1 ทาง YouTube ช่องไร่อรหันต์สไตล์ 2 เบอร์โทรศัพท์ 0872321139 3 ไลน์ ไลน์นี่ให้ใช้เบอร์ผมน่ะเป็นไลน์ ID หมายความว่าให้เขียวๆ อยู่ตรงช่องไลน์ ID มันจะมีช่องไลน์ ID กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ตอนเราไปแอดเพื่อนทางไลน์ ให้เขียวๆ อยู่ตรงช่องไลน์ ID ID คืออะไร ID ใส่เบอร์โทรผมเข้าไป 0872321139 แล้วกดค้นหามันก็จะขึ้นไร่อรหันต์นะครับ ถ้าติดต่อไม่ได้ก็ Facebook ชื่อไร่อรหันต์สไตล์ ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ ก็ทั้งเพจ ทั้งเฟซชื่อเดียวกัน ก็ไปติดตามไปแอดเพื่อนก็ทักมาทางข้อความได้ หรือง่ายสุดก็ ส่งข้อความมาเบอร์โทรศัพท์นอกจากเราจะโทรคุยกันนี่ ยังสามารถส่งข้อความหากันได้ใช่ไหมครับ เนาะ ก็ส่งมาทางข้อความหมายเลขโทรศัพท์นั่นแหละครับ 0872321139 ถุงห่อฝรั่ง ถุงห่อผลไม้ตอนนี้หมดนะครับ โรงงานเขาก็ปิดนะครับ มันทำไม่ได้แล้ว กรรไกรตอนกิ่ง 2 in 1 ยังเหลืออยู่นะครับ เหลือไม่มากแล้วครับ โรงงานก็ปิดอีกนั่นแหละนะครับเนาะ ก็ ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ฝรั่งแดงทับทิมสยาม ไม้ป่าน่าปลูก ไม้แปลกน่าปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะเดาดำ ฝรั่งแดง ชะอมไร้หนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยแดง พวกแปลกๆ พวกนี้นะครับ เราก็ยังมีปกติเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่เยอะเพราะว่าเราทำกิ่งไม่ทันนะครับ แต่ก็มีเรื่อยๆ ก็ทักโทรถามไถ่เข้ามานะครับ 0872321139 แล้วเจอกันครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราช